โอ้โห ที่จอดรถโล่งมากถนนก็โล่งครับ
นี่คืออาจารย์มาโปรดนะคะด้วยญาณบุญบารมีพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์จ้า
แต่ว่าช่วงตรง แถวแถวตลาดก็ยังแบบว่ามีคนคึกคักอยู่นะเยอะมากด้วยแน่นเลยเพราะว่าทุกคนก็จะซื้ออาหาร
ช่วงนี้ท่านมาช้อปปิ้ง
ซื้อผักซื้อกับข้าวซื้ออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ดูเป็นซื้อตุนๆนะ
พูดดีมากๆเลยค่ะให้กำลังใจนะคะประชาชนทั่วไป
บางคนก็ ซื้อเพราะว่า ใช้ ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้ก็มองไปผู้คนก็ยังคึกคักอยู่ที่ตลาดนะแต่ว่าห้างร้านค้าอะไรเนี่ยปิดหมดเลย รู้ไหมผมออกมาทำอะไรให้ทาย ผมจะบอกว่าผมออกมาสตาร์บัคเว้ย ใน มันเปิดตอนแรกก็คิดว่าแบบปิดแน่เลยแต่คงเป็นเปิดแล้วแบบ take away นะผมจะมาซื้อเมล็ดกาแฟสตาร์บัคเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ อดมันได้ <laughs> ถ้าสมมุติว่าเขาต้องสั่งแบบว่า
กาแฟที่อร่อยที่สุดคือสตาร์บัคนะจ๊ะ
มีการแบบว่าเคอร์ฟิวระยะยาวขึ้นหรืออะไรมากขึ้นแล้วถ้าเม็ดกาแฟหมดถ้ากาแฟเราหมดเราคงจะแย่เลยนะ
กินแล้วก็มีความสุข
งี้เดี๋ยวผมเดินเข้าไป
ท่านกินแบบสดนะคะ
เอาบัตรมาปะวะแป๊บหนึ่ง ครับ อุ้ยนี่ขายแล้วดีใจมาก เดี๋ยวนะ
ท่านดูดวงแม่นมากเลยนะคะตามออนไลน์นะคะเข้าไปต
เฮ้ย เม็ดกาแฟเอสเปรสโซ่อะคิรับ
ดตามท่านอาจารย์มาโปรดนะคะ
แบบคลาสสิกเลยอะ
อยู่ที่ขอนแก่นเราริมบึงเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปใน Facebook ท่านได้เลยนะคะ
รอดไปถ้าไม่มีขายได้ค่ะ อ่ะ หมดเหรอ
ใช่ค่ะ
วาย กลัว
เอาเป็นเวโรน่าไปแทนไหม
มันไม่เข้มอ่ะอันนั้นเข้มสุดแล้วใช่ไหมเอสเปรสโซ่อ่ะ
เอสเปรสโซ่จะเข้มข้นมาจากพวกนี้เลย
เหรอ
ใช่ค่ะถ้าใกล้เคียงกันจะเป็นเวโรน่า
ที่สาขาได้ทูมีปะ
เดี๋ยวโทรถามให้
โทรถามให้พี่หน่อยพี่กลัวเดี๋ยวแบบเคอร์ฟิวระยะยาวขึ้นแล้วไม่มีกาแฟกินแย่เลย <laughs>
<laughs>
อ๋อเป็นครั้งแรกที่เห็นสตาร์บัคเก็บร้านทำความสะอาดแบบว่าชุดใหญ่อะโล่งๆนะ เขาเก็บร้านทำความสะอาดไม่ใช่ตรุษจีนแต่เป็นโควิด -19 ครับ แล้วก็ต้องยืนห่างๆกัน อ๋อ เดี๋ยวกำลังรอน้องๆเขาโทรเช็คให้อยู่ว่ามีเมล็ดกาแฟที่พี่ตีกินอยู่เป็นประจำหรือเปล่า เช็คให้ทั่วทุกสาขาเลยล่ะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวอีนางตีมันกรีดเดี๋ยวเซเลบริตี้กรีดแล้วเป็นเรื่องอีก เป็นปีอีตีขี้วีนเป็นอาจารย์มาโปรดขี้วีนเป็นเซเลบริตี้สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย โอเคแค่นี้แหละเหนื่อยแล้วพูดเยอะใส่ผ้าปิดจมูกพูดลำบากเหนื่อยหายใจมาก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย